ปอนบ้านนาเนาะมาแล้วเรื่องหาอยู่หากิน
โอ้ ปลาเถอะ กินดิบเลย
ผู้ไปคุดนี่สองร้อยก็บ่จะขาย
ประมาณสามสิบนาทีหนึ่งก็
โอ้อันนั้นก็แม่เชฟเชฟก่อนไหม
เชียนได้ไหม เชียนไหม
แหกปะวะ
โอเคเนาะสบายดีสวัสดีทุกๆคนเนาะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่หน้า อ่าเปเล่นะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองเนาะซึ่งในคลิปนี้ก็คือบ่าวเปเล่จะนำพาไปขุดอ่าไปขุดตัวด้วงเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็มาจอดรถปะอยู่ในนาเปเล่นะหลังจากนั้นเราก็จะ อ่าขี่รถ อ่ารถจักรไปนะเพื่อที่จะเข้าไปขุดอ่าตัวด้วงอยู่บ่ฮู้ละเดี๋ยวเราไปเบิ่ง อ่าตอนนี้ขอเบิ่งบรรยากาศณที่นี่ซะก่อนเนาะ นี่บาวเปเล่สิพากันไปไสมื้อนี้บาวเปเล่
พาไปขุดด้วง
พาอ๋อไปขุดแถวใดโอ้อาวุธอาวุธมันบ่เนี่ยอาวุธที่จะใส่
อุปกรณ์เตรียม ใกล้ๆใกล้ๆเห็นเบิ่งอยู่
<laughs> อ่า
โอเค
อ่า นี่ มากับไอ้ ไมค์ครับผม
One shot, one shot, one shot finish.
นะ
โอเค โอเค
โอเค มากับไอ้โตโต้นะมื้อนี้
สบาย
We no
มื้อ
ดีสบาย
beer,
นี้เฮา สิไปขุด
we no beer.
ด้วง
ตัวดวง
ด้วงกอก ด้วงกอกเอิ้นว่าด้วงกอก
<laughs> อ่า บาวเปเล่สิพาสินำพาเนาะ
เมื่อกี้เพิ่นดุดคุดมาไว้แล้วเมื่อวานนี้กินเท่านึงแล้วแล้วมื้อนี้คุดอีกยากอีกไม่แซ่บ กำลังเก็บอุปกรณ์ให้มันห่มจักหน่อยให้มัน
เออตอนนี้กำลังเกี่ยมนะนี่
มัน สิบสองโมงฟ้าแดด
นี่เนาะอาวุธเฮาพร้อมแล้วนะ
สุดนี่บ่สิไปคุดนี่ฮะ
ก็สุดนี่แหละ <laughs> อ่าบรรยากาศเอาไปมา
จกใช่จกอย่างเดียว
อ่าอันนี้บรรยากาศหน้าของบาวเปเล่นะ อ่าตอนนี้กำลังมุงอยู่เนาะจังน้อยก็จะได้ขึ้นไป <laughs> ไปอยู่ในหันแหละ เอาละนะตอนนี้กำลังเดินทาง ไปขุดตัวด้วงเนาะอยู่ที่ หน้าโอโอโอบ่าวเปเล่เนาะ ผู้ญี่ปุ่น อ่า ตะลุยกับ <laughs> หายโตโต้เวียงจันทร์เนาะมื้อนี้ <laughs> คัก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 บ่าวเปเล่นำนาพาทาง บ่ฮู้ว่าจะไปทางไหนเด้อตอนนี้ <laughs> โอ้โชโชโอ้โช นี่ <laughs> โอเคเนาะตอนนี้มา ขุดตัวด้วง นะ กับบ่าวเปเล่ และไอโตโต้นะโอ้
มันเริ่มเลย
เดี๋ยวน้ำกับเขียนมีอีก
เดี๋ยวมีอีก บ่แม่นสามฮูแล้วสิได้ได้หลายโตบ่แม่นได้เนาะไอ้เล่เนาะ
โอ้นี่นี่เนาะวิถีชีวิตทางกาฬสินธุ์เฮา นะ
อืมเดี๋ยว
ก็ส่วนหลายทางฝั่งลาวเฮาก็อาจจะหาอยู่ในอ่า
ตามหู
บ้าเจ้าโตทางลาวเขามีบ่วะ
ไอ้ว่า
มีแต่ว่าบ่ได้ขุดได้
เออไอ้ว่าบ่มีไหม บ่เคยเห็นไหม
เอ่อมีแต่ว่าเขาบ่ได้ขุดส่วนหลายเอาตามอันนั้นนี่นี่
ใส่
ขาด
โอ้
เมียน
ครึ่ง
ตาดีป่ะ ตายแล้วเอาคือเอาเอาคือเอามันหากินยาก
โอ้ นี่
ใส่แฮงมัน
ส่วนหลายเอาตามอันนั้นนะ
เอาใส่แฮงใส่แฮง
นี่คือวิถีชีวิต
กินให้มันคุ้มต้องเอาให้มันคุ้ม
ก็ต้องแม่นอันเฉพาะแต่อยู่ที่นี่บ่ไปเละ
มันสละชีวิตเอาแล้วเนาะ
เมียนเมียน
เออเฉพาะแต่ในตออันอันนี้เนาะ
ยอด
อยู่ลาวก็อยู่ต้นงิ้วเท่านั้นเนาะ
เออแม่นแหละ
บ่คนละกอกกัน
คนละแบบที่บ่
เนี่ย
อืม
แต่ว่า
ต้นงิ้วต้น
กะซัวสิได้ตัวหนึ่งสองตัวบ่ธรรมดาทั้งแดดร้อนทั้ง
เห็นดิเห็นดิ
เออ
นี่หูมันมีหูด้วยน่ะ
โอ้
โอ
ดี้ดี
นี่นี่ โอ
โอ้
้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดละ
เหงาเลย
เออกดทีเลย
สองเปอร์เซ็นต์ลืมเอา
โอ้ยหลายโหดล่ะ
นี่
ลืมเอาแบตมา
กูหลดขึ้นมา
ลูกห่างบ่เลย ใส่หรอที่นี่
มันก็มีมีเกือบทุก ทุกหูเนาะ
คนผิดเวลาเนาะ
มวยโมมันวะ
ค่ำคำคนแล้วก็ดี
เออเอาหน่อยนึงก็พอแล้วเอาบ่ได้เอาหลายดิ
เขาไปครัว
เพราะมันถ่ายเออเฮ็ด
จบ
พอได้คลิปซื่อ
เฮ็ดประตู โอ้โอ้ไอ้ตัวเฮ็ดแล้ว เอาอีกเอาอีก
ลงเลิกว่าหัน
เลิกเลิกเลิก อึบ
ๆโอ้แหงยังหลายอยู่
เออ
โอ้ยถึกตัวมัน บ่ฮู้วิธีขุดว่ะ
นี่นี่นี่
เด้ยังอีกนี่โอ้ สองตัวยังดีเด้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังอีกว่าวันนี้นะ เอาเด้อเอาเด้อ ไก่พูดตัวนี้
เจ้าเงา
แน่นอนแน่นอนแน่นอนละ
ไหนเจอบ่
ดีดีตัวนึง
เด้เด้
เด้หน่อยนะ
นี่น้อยก็เอาฝีมือเขาตัวนี้ที่แซ่บที่สุดได้ตัวนี้นะ โอ้ย
ฮึบ
โอ้บอกว่ายาก บ่ธรรมดาเด้อ
เออพอจะได้
ผู้ใดผู้ใดไปดึกทีมนี้ใจห้ายเลยตัวนี้นะ
ต้องแดดอ่อนนะมาคน
ยำแรงๆโอ้โอ้โอ้
ดีดีดี
โอ้ยตัวนี้ผลึกแท้เป็นน้ำข้นคุดบ่วะ ยังยัง
เลิกเลิกเลิกเลยไอ้ตัวเลิก
นี่หรอก
นี่
ต้องเจอแน่นอนนี่
นี่นี่นี่โอ้หลายเลย โอ้ มานี่รีบะตัวนี้ ตัวเดียวนี้มันเกือบสิบแล้วนะนี่นะ มืดบ่ไอ้บ่เดี๋ยว
เลิกเลิกเลิก
เงาหมานเงาหมาน ไอ้บ่แม่นหยังไอ้เราซอกไว้ให้แล้วมันตัวนี้มีหลายเลยเนี่ย
เดือกหน่อย
ฮึบ โอ้ตัวนี้ น่าจะหลายโตแล้วตัวนี้
เปิดเลยดิ พอดีแห้งกับเบิดเกลือน
มา
เยี่ยม
อ้าวหาย
นี่หันละ
ไม่ใช่ไรเด้อโทษ
ได้ปะ
นี่หันละ
อ้าวหาย
นี่ดีนี่ดี
นี่ โอ้โห ปลาเถอะ กินดิบเลย
เอาไหมเอาไหม
เห็นเลย
ไว้จัดเลยเพิ่นนั่น
โตเลยนะ
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ขี้ออกก่อนครับโอ้ยไอ้เป็นที่โซกินดิบเลย ขี้ออกก่อนวะ
ครับปีนกันซะเหรอ
แม่น ไปโซ่ได้ไหม
เขาบอกที่จับกินเพิ่นได้นั่น
โอ้
นี่ไหนมันวะ
นี่ดีนี่ดี
นี่ไหนหอย
นี่เต็มหมด
มันมันมันเพราะมันเป็น
เออ
อืม
ธรรมชาติสดๆกินนั้นกับมันอยู่แล้วมันคือตัวตอปะ
มัน
ลูกตอลูกคล้ายๆกันครับเนาะเขาก็ว่าเลย
เด้อเด้อเด้อ
มันมันปวดนะ
มันอีหลีทอดกรอบๆแห้งแซ่บ
ต่อรีคอร์ดละแต่ว่า ใช่
ต่อนี่แหละ
ตัวนี้วะ
สองหู
เออแบบนี้เนาะ
โอ้หลายเติบ เมื่อเช้านี้เจ้ามาขุด
ได้
ได้ทำนี่ป่ะ
เมื่อเห็นท่านว่างพูด บ่าวเอียนนะ
โอ้ หลายเติบได้
เอามันพ่อขวดตัวมันพ่อ
<laughs> นี่ได้จานนึงแล้วนี่นะ
บ่
ซิมพูละตัวสองตัวก็
ยังไม่ใส่ แป๊บเดียว ร้านตรงบรรยากาศมันตรงแบบเป็นบด <laughs> อันนี้เที่ยงเนาะ
เออมันห่มเนี่ยเนาะ แดดกำลังแห้งเลยตอนนี้นะ ได้บ่ได้บ่
เด้เด้
ได้
<laughs>
อืม
เออผมว่านี่ตัวนึงผมว่านี่
เอามือใครมันเอาคอเขา
นี่นะรูปนี้
เดี๋ยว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 
โอ้ยเกือบบ่ได้ตัว เลี้ยงดีใช่ปะ
เนาะ เอาละ
เอาละ <laughs> ไม่เท่านั้นละ
สีมันไม่ขี้ดินเลยบ่
มันเดี๋ยวมีหลายปานนั้น มีจักหู้ก็มีซ้ำนั่นตัวนะเศร้าเลยนะ
เออเบิ่ง
สามหู้ให้ได้สามตัวคือเศร้าหลด <laughs> อืม
ดูว่าซองก็ได้เนาะ
โอ้แห้งหลายไป
มาโดยเฉพาะ
ธรรมดา
ว้า
ไปเลย
อืม
เอาหาอีกจะหาต่อเลย
เฮ้ย แห้งหลายอยู่
ปอนบ้านนาเนาะมาแล้วเรื่องหาอยู่หากินโอ้ย
อืม
ว่าอยากถ่ายไม่น่าสอดสิวะ
<laughs> บ่ได้อยู่
ลบข่าว
ปัง
เอามาดึงออกมาดึงออกมา
เอาเอา เอา
ได้เด้สัตว์ยานนะ
งัดแห้งโคตร
บ่ได้ถ่ายครับ
นี่ละหมอมที่เลี้ยว
เอามันเลี้ยวกันนี่
คักคักคักคั
คือที่ได้จบเนาะ
ก
เอาเอาจะได้
ยังได้
เป็นไดครับพี่น้อง เห็นฝีมือกันหรือยัง
แห้งหลายจนเราจกฮักเว้ย
หมูมีซ้ำบ่
แห้งหลายจกจนฮัก
มันอยู่เลิกตัวนี้
ไป ไปละ
ลงเลิกกับหูนี่
คันบ่ฮักก็บ่แล้ว
ได้หลายดีแล้วกู
เรียบร้อย โอเคนะหลังจากที่เราไปขุดมาเมื่อกี้นี่จกกะหักนะ
เออ
ตอนนี้กำลัง
แห้งหลาย
ตอนนี้โอ้ได้ไล่เติบเนาะ
อืม
ไล่เติบสมควรนะกำลังเสียขี้มันให้สะอาดอาดแล้วก็จะ กินดิบก็ได้เห็นบ่
ได้ได้ได้
นะนะ
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผม
เดี๋ยวให้เพิ่นลองเบิ่งมันสิลองเองเนาะ
อยากรู้ต้องลองเอง บ่บ่ มันมันมันตัวแม่กอกไอ้ตัวมันเป็นไอ้
โอ้
นางมันยังเป็นไอ้กินดิบว่ะมันจะมีแต่มัน
อืม แล้วสมมุติว่าเวลาที่มันเป็นแมงแล้วมันสิบ่หลายบ่มันสิไปไสล่ะมันมัน
มุนขึ้นแล้ว
เออมันไปเลยเห็นบ่
อ่า
อืม
มุนขึ้นน้ำหมองเฮาขุดเนี่ย
เออ
มันสิเป็นตัวใหญ่ๆเด้ อันนี้ขี้มันบ่
อืม
เขาเจ้าบอก <laughs> จงไว้แน่ว่าซั่นว่าโอ้มันแซ่บกว่าแม่กอก นอกจากตัวเบานะยังสิ
โอ้แมงกอกเป็นตัวปีกจังแซ่บ
เออแม่นๆ
ตัวนี้มันตัวคล้ายๆน้อยเนาะ
อืมที่มันเข้าเบ้าไหมจึงไม่ได้กิน
โอ้ ขั้นตอน
ไป
มาไปเลย กำลังใส่น้ำมัน
มันยังเต็มตลาดเนาะ
ใส่
ขี่เรียบร้อย
อือหือ
ลาวๆไทยๆอีสานแหน่จังหน่อยนะให้มัน
สุดยอด
รสชาติดีแหน่จังหน่อย
บ่าวเปเล่กำลังตักตอนนี้นะ กำลังตักสดๆ ไปขุดเมื่อกี้นี่อืม อืม สุดๆเออย่อยกยกกันมันดู ต้องใส่ยังต่อนี่เปเล่
ก้อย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 
อืม
มาชิมน้ำกัน
เฮ็ดจะได้ต่อ
ขึ้นไปกินเพราะตัวมันขึ้น
บ่ทัน
มีดเลยวะ
อยู่ขีบแต่ละสองหนึ่งขึ้น
มาเด้อมาเด้อจัดอะไรเด้นี่
เอาเอาใส่เลย
ไอ้โต๊ะ ทำไม
เซยแล้วว่ะ
เอาเลยเด้นี่
เอามันเสียเวลามันโดนแม่เกี่ยมผักเกี่ยมมี
เออนี่ก้อยเด้นี่
เจ้าถ้าว่าเจ้าเกี่ยมไว้ก่อนนะแล้วก็ซอยเสยก่อนซอยเสียเวลาไหม บ่อยากด่วนนะ
ซอยแล้วบิดใส่เลยเอาเลยเด้นี่
มิดใส่เลย
ซิกเลยเด้นี่นี่โหลด
คลาสสิกเลย
ไปถัดยิบ
ไอ้หนูบ่ร้อยนะกินตัวนี้บ่กินชอบกินตัวซุปนะ
โอ้เลยนี่
เอาเอา
เพียวเลย
โอ้ฮ้อนดิ
<laughs>
มันเนาะ เอา
พอแล้วบ่ใส่ไร
ตัวหนึงนี่
นี่นี่
เออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ผมตัวตลับดี
เออเออฮ้อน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 แต่ว่าเข้าปากบ่ฮ้อน
เมนูเยอะแยะเลย
ครับ
ใส่อันนั้นดู
มาเป็นบ้านน้องซินได้ครับคุณมือนี่มีโตโต้ว่า
ก่อยเลย
ยินดีต้อนรับครับผม
เรื่องขั้นใจ
มัวหลายมัวหลายมันนี่เพิ่มที่มาเต็มเลย
ครับ
สองมือสามมืออยู่นี่ไหนทุกกัน
แมนครับผม
นี่
มาถึงเสาร์อาทิตย์เลยนี่เนาะ
โอเคโอเคครับผมก็ยุดเอออยากเรียก
หักเรียกหักเรียก
ครับปอนบ้านนาครับผม
สวัสดีครับ ปอนบานา
นะครับ
วันนี้กำลัง
ครับปอนบ้านนา
ปอนบานานะตัวไทยเลย
จ้า
ปอนบานาฝากเด้อ
บัวหักนาว
แรกได้หนึ่งกัน
บ่
เนี่ย
ครั้งแรกในโลก
ทางคุณก็เลยกับมาเรียนทางที่ครับ
บ่เคยเห็น
ฤดูไหมเนี่ย
เอาหมู่ว่านเนี่ยประเทศชีที่หมู่ว่านเนี่ยมื้อนี้
อยู่เล่าเขาเลย
มันบ่มีแม่
ตัวด้วง
เคยเห็น
ตัวด้วง
แต่นอกเขาเคยเห็นอยู่ว่า
แต่ว่าส่วนหลายเอาตำกกนิ้วตกอ่ากกกอกใช่นะแต่มันก็บ่ได้หลายไปที่อันนี้ขุดเอาโห
แป้งนัวแป้งนัว
โอ้โห
ใส่อย่ายั้งใส่อย่ายั้ง
โอ้ก้นไม่อยู่เลย
แม่นมาใหม่เด้
จกจนหักมื้อเช้า
รอบางทีเด้อลงเองลงมือเองได้อีได้
เอา
ใครกินทึกตัวโตโต้คนได้นี่แม่นแซ่บสุดตัวนั้นน่ะเมื่อได้รู้ว่ากินหรือว่ามันกินมันมัน
มันแต่โป๊ะเลย
เด็กโป๊ะเลย
ใส่เข้าไปอีก
ปลาแดกวะ
ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก
ปลาแดกนี่บ่
กูต้องใส่กันได้
อ่าปลาแดกไม่หน่อย
กับไม่น้อยบ่
เล่นบ่ได้มัดเด้อ
ใส่หน่อยเนาะ
เดี๋ยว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 
เนี่ย
เลย
ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่ปลาแดกก่อน
ไหลไหล
ใส่ปลาแดก
ไปเลยคักลัก
หยอก
โอ้ยบ่แซ่บให้มันหุ่งไป
หยอกหยอก
หยอกหน่อย
บ่แซ่บนี่มีแต่คนป่วยเพิ่นว่าเอาหมอซะ
เติม
ถ้าว่าตอนไงพวกบ่ที่มืดไว้นะแต่ว่าได้หลายเด้อนะเป็นถาดอะไรนี่
โอ้เยอะเลย
หลาย
แปลกเปิดแปลก
เบา
เทื่อแรกได้ในของกระดูกกัน
ไปดู
ขายจานละสองร้อยขึ้นเลย
โอ้
หายาก
ผู้ไปคุดนี่สองร้อยก็บ่ขาย
ประมาณสามสิบนาทีนึง
โอ้เขาคุดต่อเดียวเหือสัตว์เลย
หาเบิดหมื่น
มามา ต้องกันนะ
ชิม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 
ถ่ายรูปกันบัดนี้
มามา
ชิมได้ไหม
เชฟเชฟ
ชิมหน่อย
โป๊ะวะ
เป็นยังไง
เอากินไปที่วันเด้อ
สั้นสั้นสั้น
เป็นไผ่เบิ้ลซองนี่ใจให้
ไปอย่ามันแตกโป๊ะเจ้า
มามามา
อ่าเดี๋ยวโตเดี๋ยวโตชิมบัดนี้
เหือแตกเหือแตนนั่น
ขี่ผักน้ำ
เหือเหือแตกเหือแตนย้อนตัวนี่แหละ ไข่ข้าวจนออกเพิ่นว่าซะ
ฮึบจกจนหัก
มาแซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวพอ
ส้มเพ็ง
ดูสิครับพี่น้องครับดูสิครับ
มามามา
มามามาบัดนี้
เอาที่เลยเอาที่เลย
ไปกลางเลย นี่นี่อยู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 ่นี่เอออยู่อยู่โอเคอยู่นี่แหละ
โอ้
โอ้ยกูสายแก้
เฮ็ดเจ๊น้อย
มาไก่ตะเกียวเว้ย
ก้อยเนี่ย
เออ
มันอยู่
จางบ่ นานมาแล้ว
พอดีพอดีพอดีแทบไอ้เอาไปให้เอาทีมทีมงานไอ้เปเล่นี่นะ ทีมงาน
เองเนาะ
ไอ้เปเล่บ่ธรรมดา
สดเลย ขุดเอง แล้วก็นี่ผู้ขุดนี่คนนี้
ถือติ้วของมาเลยพี่ พี่
ต้องต้องต้องสิ
เด้เด้ของแท้ว่า
โอ้บ่แซ่บอีวะ
ต้องสิ
ขีบเทียสองรถนี่
งาน นี่
สั้นแม่คีบรองตัวไม่ให้ดอก
ท่านไหนกินเหล้าหลาย
แม่น้ำมึงหิวเข่าเนาะ
ท่านก็ท่านย้อนเราเนาะ
วางเอามามาเข้ามาได้ไหม
เออเอามาที่นี่เจ้าของ
กินก็กินคือกันแล้ว
ด้วยคืออันนี้ตัวนี้บ่ว่าเขาขุดนี่วะ
ตัวใหญ่ๆแต่ตัวใหญ่ๆบ่แซ่บแล้วตัวใหญ่บ่แซ่บ
มึงถือจาน
เลย
เสียน้อยเสียน้อยเสียน้อย
ใช่ป่ะ
ได้เอาเจ้าของ
ผู้ยากผู้ยากนั่นน่ะ
เออเอาเอาวันนี้กินด้วงบ่เคยกินเด้อ
มึงวางไว้มึงถือจานเอา
ว้า
เทื่อแรกครับนี่
เทื่อแรก
เดี๋ยว แม่งถือจาน
แรกของโลกเออได้เอาวันนี้
แม่งนี่แล้วมันจะกินมาดิแล้วมือสั่นมือสั่นมือสั่นได้เลยนี่
ต้องกินมึง
โอ้เพิ่นให้คน ให้คนทั้งคุณไม่กินโอ้ยผู้อยู่ใกล้กินหลายกว่า
มันดีกว่าไหม
หลายมันหลายอยู่แล้ว มากินกันเสียมนะ
เออให้ผู้อยู่ไกลคุณไม่กินผู้อยู่ใกล้กิน
มา กินข้าวแล้วบอกตอนเช้านะ
เอากวนกันครับ
อืม
โอ้เขาใส่เลย
อันบอลไว้เขา
เออผู้อยู่ใกล้ก็ไม่ได้กินทั้งเดือนเลย
ในตำนาน
นั่นนี่ก็เทื่อแรก
ความรู้สึก
อยู่นี่
ความรู้สึก
มันครับ
มัน
เห็นไหมไอ้เพิ่นไอ้ไอ้หอยเพิ่นมาหาไหม
ทำไมทำนึงมันจะได้กิน
ความรู้สึกกินครั้งแรก
ครับ
สุดยอด
มันมัน
มันนี่มัน
นี่เฮม ข้าวเหนียวเป็นไง สุดยอด
สุดยอดสุดยอดผม
โอ้ยก้อยด้วงมือ ก้อยดิบก็เป็นเนี่ย
ปลาแดกเข้ามา
โอ้ก้อยดิบเองค่ะจริง
อย่างนี้บ่เสีย
รักใจครับผม
อืม
ลองลองจับ
โอ้มักแตงนี่คือเสียใช่ป่ะ
หมึกแตงกระแซบบ่นี่ หิวข้าวติ
มือเขาไปคน เขาไปคน
เออมักแตงนี่คือเสียใช่ป่ะ
เขาไปคนได้สิบตัวกินหมด กิน
ลองไหม
เลย
ต่างได้ มักแตง
บ่ขมเด้บ่อันนี้เด้มันกรอบหวานดี
คนมานี่กินเลย
อืม
ตัวใดมันงามๆนี่กินเลย ยำเลยพวดพวดเลย
โอเคนะเป็นจะได้ละพี่น้องกับการไปหาขุดโตด้วงอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะซึ่ง อยู่ลาวเฮาน่าจะบ่ค่อยได้มีในลักษณะแบบนี้เนาะคือจะไปขุดตามต่ออ่า กกอ้อยเนาะต่อที่เขาเจ้าตัดแล้วเขาก็ไปขุดไปขุด แล้วก็ได้ดังที่ได้เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้เนาะโอเคนะนี่คือวิถีชีวิตที่ปอนบ้านนาได้มาพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะมาลินมาเที่ยวนำพี่นำน้องอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ว่าจะเป็นไอไมครับผมบ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ ลูกอีสานเนาะแล้วก็หลายๆช่องเนาะโอเคเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่องปอนบ้านนากันแล้วกันเนาะโอเค